ดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมบ้าน อี พี ที่สองร้อยห้าสิบสองแล้วนะครับ เราเดินทางสองร้อยห้าสิบสอง อี พี ครับพี่พี่ วันนี้ก็เหมือนที่เคยครับพี่พี่เรามีให้พี่พี่ชมทั้งหมดยี่สิบรายการ สวยๆนั่นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจจะดูเพิ่มเติม จะสอบถามตรงไหนพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ <coughs> หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคานะพี่พี่ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเราเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งจะเป็นองค์นี้เลยครับ เป็นองค์นี้เลย เป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋ครับองค์นี้ เป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋เลย เป็นขุนแผนเนื้อดินนะองค์นี้ ขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ นี่ครับขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ <coughs> เก่าๆสวยอย่างนี้เลยครับขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ ไปสวยอย่างนี้เลยครับ <coughs> สวยๆแบบนี้เลย นะครับเป็นเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเนื้อดินเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเนื้อดินเก่าๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่หนึ่ง ขุนแผนหลวงพ่อเต๋องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยๆอย่างนี้ครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋ครับองค์นี้ รายการที่หนึ่งเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองจะเป็นอินกอดกันครับองค์นี้เป็นอินกอดกันสวยๆอย่างนี้เลย ครับอินกอดกัน นี่ครับเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับอินกอดกัน นี่ครับ เป็นพิมพ์เก่าครับตรงนี้ เป็นพิมพ์เก่าๆเลย นี่ครับผมสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่สอง อินกอดกันองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเป็นอินกอดกันพวกนี้ รายการที่สองเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยครับตรงนี้ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สาม รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากครับตรงนี้ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชครับตรงนี้ หลวงปู่ทิมปลุกเสกเลย นี่ครับเหรียญ พระเจ้าตากสิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเหรียญพระเจ้าตาก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่สี่ เหรียญพระเจ้าตากองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากครับตรงนี้ รายการที่สี่เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเลยครับตรงนี้ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยตะกรุดหลวงพ่อทา นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นงานถักเชือกเก่าครับแบบนี้ เป็นงานถักเชือกเก่าๆอย่างนี้เลย รายการที่ห้า ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยๆอย่างนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาองค์นี้ รายการที่ห้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายครับตรงนี้ เป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำเลยครับตรงนี้ เป็นจิ้งจกไม้งิ้วดำหลวงพ่อนายเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่หก จิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายครับองค์นี้ รายการที่หกเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดจะเป็นเสือหลวงพ่อปานครับตรงนี้ เป็นเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเลี่ยมอย่างนี้เลย นี่ครับเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน เลี่ยมเก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่เจ็ด เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเป็นเขี้ยวเท่านี้เป็นเขี้ยวเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญเลย นี่ครับตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตรงนี้ นี่ครับตะกรุดหนังเสือ สวยๆอย่างนี้เลยครับตะกรุดหนังเสือ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับตะกรุดสวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่แปด ตะกรุดหนังเสือองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยๆครับตะกรุดหนังเสือตรงนี้ รายการที่แปดเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นวัวธนูรุ่นแรกครับตรงนี้ เป็นวัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับตรงนี้ จังหวัดนครราชสีมาเลย นี่ครับวัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นครราชสีมา นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับวัวธนูหลวงพ่อทอง นี่ครับเลขสองสองหกครับตรงนี้ เลขสองสองหกเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่เก้า วัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นวัวธนูรุ่นแรกครับตรงนี้ รายการที่เก้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบจะเป็นมีดสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ เป็นมีดสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิมเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยมีดสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยมีดสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับบอกอย่างนี้เลยครับ ครับเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับมีดใบมีดเก่าๆอย่างนี้เลย เป็นงานะครับเล่มนี้ เป็นงาเลย นี่ครับ ปอกก็เป็นงาครับเล่มนี้ ปอกก็เป็นงาเลย นี่ครับ ปอกก็เป็นงาเหมือนกัน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่สิบ มีดสลิกางาแกะหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ เอาไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทเล่มนี้ มีดสลิกางาแกะหลวงพ่อเดิม นี่ครับรายการที่สิบเลย นี่ครับต่อไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับตรงนี้ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเลี่ยมแบบโบราณเลยครับตรงนี้ นี่ครับ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเลี่ยมแบบโบราณ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเลี่ยมแบบโบราณ ครับไปสวยอย่างนี้เลยนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการ สิบเอ็ด เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเลี่ยมแบบโบราณองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป ห้าร้อย บาทครับ ห้าร้อย บาทเลย ห้าร้อย บาทครับ ห้าร้อย บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย สิบสอง สิบสอง จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นครับองค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นเลยครับองค์นี้ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็น ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการสิบสอง รูปหล่อหลวงทวดก็ลายเซ็นองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยๆครับเป็นหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นทั้งหมดนี้ รายการสิบสองเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสาม สิบสามจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเลย นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการสิบสาม เหรียญหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย สิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงเลยครับตรงนี้ ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการสิบสี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับองค์นี้ รายการสิบสี่เลยนี่ครับ ต่อไปกันที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นง่างตาแดงทรงเครื่องครับตรงนี้ เป็นง่างตาแดงทรงเครื่องเลย นี่ครับเป็นง่างตาแดงทรงเครื่อง สวยๆแบบนี้นะครับเป็นง่างตาแดงทรงเครื่อง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยง่างตาแดงทรงเครื่อง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้ครับเป็นไงเป็นงั่งตาแดงทรงเครื่อง นี่ครับอุดกิ่งครับตรงนี้ อุดกิ่งเลย รายการสิบห้า เป็นในงั่งตาแดงทรงเครื่ององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยครับเป็นงั่งตาแดงทรงเครื่ององค์นี้ รายการสิบห้าเลยนี่ครับ ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นปั้นเหน่งหน้าเสือครับตรงนี้ เป็นปั้นเหน่งหน้าเสือเลย นี่ครับปั้นเหน่งหน้าเสือ สวยๆแบบนี้เลยปั้นเหน่งหน้าเสือ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับปั้นเหน่งหน้าเสือ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยปั้นเหน่งหน้าเสือ นี่ครับข้างหลังมีตะกรุดครับตรงนี้ ข้างหลังตะกรุดหนึ่งดอกเลยนี่ครับ รายการสิบหก ปั้นเหน่งหน้าเสือองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยเป็นปั้นเหน่งหน้าเสือตรงนี้รายการสิบหกเลยนี่ครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลย นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพครับเล่มนี้ ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการสิบเจ็ด มีดหมอหลวงพ่อเดิมหนองโพเล่มนี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยเป็นมีดหมอเดิมวัดหนองโพเล่มนี้ รายการสิบเจ็ดเลยนี่ครับ นี่ครับ ต่อไปสิบแปด สิบแปดจะเป็นอิ่นคู่ครับตรงนี้ เป็นอิ่นกอดกันเลย จะเป็นอิ่นคู่กอดกันครับตรงนี้ เป็นอิ่นคู่กอดกันเลย ไปสวยอย่างนี้ครับ อิ่นคู่กอดกัน ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ อิ่นคู่กอดกัน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการสิบแปด อิ่นคู่กอดกันตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นอิ่นคู่กอดกันครับตรงนี้ รายการสิบแปดเลยนี่ครับ สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นแม่เป๋อครับตรงนี้ เป็นแม่เป๋อเลย นี่ครับเป็นแม่เป๋อพิมพ์เก่าครับตรงนี้ เป็นแม่เป๋อพิมพ์เก่าเลย นี่ครับ เก่าๆอย่างนี้ครับแม่เป๋อ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ไม่ค่อยเห็นนะพิมพ์นี้ ไม่ค่อยเห็นเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับแม่เป๋อ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการสิบเก้าแม่เป๋อองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเป็นแม่เป๋อครับตรงนี้ รายการสิบเก้าเลยนี่ครับ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นหลวงพ่อโสธรพวกนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรสีน้ำเงินเลยครับสีฟ้าครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรสีฟ้าเลย นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรสีฟ้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อโสธร นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับรูปหล่อพระโสธร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการยี่สิบ รูปหล่อโสธรองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยงามเป็นรูปหล่อพระโสธรครับองค์นี้ รายการที่ยี่สิบเลยนี่ครับ ก็จบแล้วยี่สิบรายการที่นำให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อราคาได้พี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับลองแอดมาสอบถามกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาสอบถามกันได้ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการอาจจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ